สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้ว พออายุเริ่มมากขึ้นแบบผมเนี่ย เรื่องความหล่อมันก็ยังสำคัญอยู่นะครับ แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นแบบแซงทางโค้งเลย คือเรื่องสุขภาพเท้าและเข่าครับ เวลาไปเที่ยวต่างประเทศ หรือต้องเดินห้างกับครอบครัวทั้งวัน ถ้ารองเท้าไม่ดีจริง พอกลับถึงบ้านหรือโรงแรมนี่ แทบอยากจะตัดขาเปลี่ยนใหม่เลยใช่ไหมครับ วันนี้ผมเลยรวบรวม 10 รองเท้าผ้าใบที่ขึ้นชื่อว่าใส่สบายที่สุด เหมาะสำหรับการเดินเยอะๆ ใส่ยืนนานๆ หรือใส่ไปเที่ยว โดยผมต้องบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้ไม่ใช่การจัดอันดับ 1-10 แต่เป็นการคัด 10 รุ่นที่น่าสนใจที่มีจุดเด่นต่างกัน มาแนะนำให้คุณเลือกใช้ตามไลฟ์สไตล์ครับ มาดูกันครับว่าคู่ไหนจะเหมาะกับเท้าของคุณบ้าง อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องเราด้วยนะครับ คู่ที่ 1 Hoka Clifton 10 เริ่มต้นตัวแรกตัวนี้ต้องพูดถึงครับ เพราะวงการรองเท้าเขายกให้เป็น King of Cushioning หรือราชาแห่งความนุ่มเลย ดียังไง จุดเด่นคือพื้นโฟมที่หนาแต่น้ำหนักเบามากครับ มันช่วยซับแรงกระแทกเวลาเราลงส้นเท้าได้ดีเยี่ยม เหมาะกับใคร เหมาะมากสำหรับคนที่plan จะไปเที่ยวแบบเดินวันละ 10-20 กิโล เดินจนขาลาก ตัวนี้ช่วย save เข่าได้ดีที่สุดตัวหนึ่งครับ คู่ที่ 2 Hoka Bondi 8 ขยับมาที่แบรนด์เดิม แต่เป็นรุ่นพี่เบิ้มครับ ดียังไง ถ้า Clifton คือนุ่ม Bondi คือนุ่มมากและพื้นหนาเตอะครับ พื้นมันจะกว้างกว่าและหนากว่า support น้ำหนักตัวได้เยอะกว่า เหมาะกับใคร ใครที่มีน้ำหนักตัวเยอะ หรือรู้สึกว่าเข่าเริ่มไม่ค่อยดี ต้องการการรองรับแรงกระแทกแบบขั้นสุด ตัวนี้คือคำตอบครับ แลกมากับน้ำหนักที่อาจจะมากกว่า Clifton นิดหน่อย คู่ที่ 3 New Balance Fresh Foam X More V4 หรือ V5 มาทางฝั่ง New Balance บ้างครับ กับรุ่นที่ชื่อบอกอยู่แล้วว่า More คือให้โฟมมาเยอะจริง ๆ ครับ เทคโนโลยี Fresh Foam X ตัวนี้คือนุ่มที่สุดของแบรนด์แล้วครับ และฐานรองเท้าเขากว้างมาก ทำให้เวลาเดินหรือยืนมันมั่นคง ไม่โคลงเคลง เหมาะกับใคร สายยืนครับ ใครทำงานที่ต้องยืนนานๆ หรือคนหน้าเท้ากว้างที่หารองเท้าใส่ยาก ตัวนี้ตอบโจทย์ครับ มีไซส์หน้ากว้าง 2E ทับ 4E ให้เลือกด้วย คู่ที่ 4 Asics Gel Nimbus 26 ลืมภาพรองเท้าพละสมัยเรียนไปได้เลยครับ เพราะรุ่นนี้เขาปรับโฉมมาหรูหรามาก ดียังไง เขาใช้เทคโนโลยี Pure Gel ฝังไว้ที่ส้นเท้า สัมผัสแรกที่ใส่คือนุ่มเหมือนเหยียบเมฆตามชื่อรุ่น Nimbus เลยครับ ผ้าถักด้านบนก็นุ่มเท้ามาก เหมาะกับใคร เหมาะกับคนที่ชอบความรู้สึกพรีเมียม ใส่เดินห้าง ใส่ทำงานที่แต่งตัว casual หน่อย คือหล่อและสบายในคู่เดียวครับ คู่ที่ 5 On Cloud 5 รุ่นยอดฮิตที่มองไปทางไหนก็เจอครับ ดียังไง คำนิยามคือเบาหวิวและสะดวกครับ เชือกเขาเป็นยางยืด สวมปุ๊บออกจากบ้านได้เลย ไม่ต้องมานั่งผูกเชือกให้เสียเวลา เหมาะกับใคร สายเที่ยวต่างประเทศครับ โดยเฉพาะตอนผ่านจุดตรวจในสนามบินที่ต้องถอดรองเท้า ตัวนี้ชีวิตง่ายขึ้นเยอะ แถมดีไซน์มันเข้ากับยีนส์หรือขาสั้นได้ง่าย ดูวัยรุ่นครับ คู่ที่ 6 Skechers Arch Fit มาที่แบรนด์ขวัญใจมหาชนในราคาน่ารักครับ ดียังไง จุดขายคือคำว่า Arch Fit ครับ คือแผ่นรองเท้าเขาออกแบบมาให้ดันเท้าเราพอดีเป๊ะ ช่วยกระจายน้ำหนักไม่ให้ลงที่ส้นเท้าอย่างเดียว เหมาะกับใคร คนที่มีปัญหาเท้าแบน หรือคนที่มีอาการรองช้ำ ตัวนี้ช่วยบรรเทาอาการเมื่อยล้าฝ่าเท้าได้ดีมากในงบที่ไม่แรงครับ คู่ที่ 7 Adidas Ultra Boost Light ตำนานที่ยังมีลมหายใจและยังน่าใช้อยู่ครับ ดียังไง เม็ดโฟม Boost ในตำนานที่ช่วยส่งแรงคืนเวลาเดินทำให้เรารู้สึกว่าเดินแล้วมันเด้งๆ ไม่ต้องออกแรงเยอะ บวกกับผ้าถักที่กระชับเหมือนใส่ถุงเท้า เหมาะกับใคร สายแฟชั่นสปอร์ตครับ ใส่เดินเที่ยวก็ได้ หรือตื่นเช้ามาจะใส่วิ่งจ็อกกิ้งเบาๆ คู่เดียวจบไม่ต้องพกหลายคู่ คู่ที่ 8 New Balance 9606 ขอเอาใจสายแฟชั่นวัย 45 ที่ยังเก๋าอยู่บ้างครับ ดียังไง ทรงมันจะดูหนาๆ ใหญ่ๆ แบบที่เขาฮิตกัน แต่เชื่อไหมครับว่าพื้นมันนุ่มกว่าที่เห็นภายนอกเยอะมาก ใส่แล้วดูขาเรียว เหมาะกับใคร ผู้ชายสายแต่งตัวครับ ใส่กับกางเกงสแล็กขาเตอ หรือกางเกงยีนพับขา คือหล่อจบเลย ได้ทั้งลุคและได้ทั้งความสบายแบบคาดไม่ถึงครับ คู่ที่ 9 Nike Motiva Nike เขาไม่ได้มีดีแค่รองเท้าวิ่งนะครับ รุ่นนี้ทำมาเพื่อเดินโดยเฉพาะ ดียังไง ทรงรองเท้ามันจะโค้งๆ เหมือนเรือหรือ rocker shape เวลาเราเดินมันจะช่วยกลิ้งเท้าไปข้างหน้าทำให้การก้าวเท้ามัน smooth มาก ลื่นไหลต่อเนื่อง เหมาะกับใคร คนที่เดินเร็ว เดินออกกำลังกายตามสวนสาธารณะ หรือเดินท่องเที่ยวระยะไกลที่ต้องการความคล่องตัวสูงครับ คู่ที่ 10 Altra Torin หรือ Paradigm ปิดท้ายด้วยแบรนด์ทางเลือกที่ผมอยากแนะนำเป็นพิเศษครับ ดียังไง จุดเด่นคือรูปทรงหน้าเท้าที่เป็นแบบ foot shape คือหัวโตๆหน่อย เพื่อให้นิ้วเท้าเรากางออกได้ตามธรรมชาติไม่ถูกบีบครับ เหมาะกับใคร ใครที่ใส่ยี่ห้ออื่นแล้วเจ็บนิ้วก้อย หรือเป็นคนหน้าเท้ากว้างมากๆ ลองเปิดใจให้ Altra ครับ แล้วคุณจะรู้ว่าความอิสระของนิ้วเท้ามันสบายแค่ไหน ครบแล้วครับกับ 10 รุ่นที่ผมหยิบมาฝากกัน ซึ่งข้อมูลทั้งหมดนี้ผมไม่ได้มโนขึ้นมาเองนะครับ แต่อ้างอิงมาจากการทดสอบจริง ๆ ทั้งการผ่าดูชั้นโฟม การใช้เครื่องมือวัดความนุ่ม และรีวิวจากผู้ใช้งานจริงจากเว็บไซต์ระดับโลกที่เชื่อถือได้มากๆ อย่าง RunRepeat และ OutdoorGearLab ครับ หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้พี่ๆ เพื่อนๆ เลือกรองเท้าคู่ใจคู่ใหม่ได้ง่ายขึ้นนะครับ จะได้เดินเที่ยวให้สนุก สุขภาพเข่าดี สุขภาพเท้าดี บุคลิกก็ดีตามไปด้วย ถ้าชอบข้อมูลแนวนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตามกันไว้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ